มีบรรยากาศอีกอันหนึ่งที่คึกคักไม่แพ้กันเป็นการซื้อขายทองคำในช่วงเทศกาลสงกรานต์
อ๋อ ครับ
บอกว่าเพิ่มขึ้นจากปกติถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนใหญ่เป็นการนำทองคำแท่งมาขายทำกำไรตามทิศทางตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เป็นการเปิดเผยมาจากนายกสมาคมผู้ค้าทองคำคุณจิตติตั้งสิทธิภักดี บอกว่าเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ซื้อขายทองคำเพิ่มขึ้นจากปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นการนำทองคำแท่งขายทำกำไรมากกว่า ส่วนทองรูปพรรณนั้นยังเป็นการซื้อมากกว่าขายเนื่องจากราคาทองคำปีนี้ปรับสูงขึ้นทำสถิติใหม่ทำให้กำลังซื้อของประชาชนนั้นลดลง อย่างไรก็ตามก็คาดว่าราคาทองคำในตลาดโลกจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ แม้ว่าจะมีการคาดการณ์จากหลายสถาบันว่าราคาน่าจะปรับสูงขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ทั้งนี้สาเหตุมาจากแรงเก็งกำไรของนักลงทุน ซึ่งล่าสุดการที่มีข่าวว่าอินเดียประกาศบริโภคทองคำเพิ่มอีกปีละ สองร้อย ตัน ทำให้มีนักลงทุนแห่เข้าไปซื้อทอง แต่หากพิจารณาการผลิตทองคำจริงๆแล้วลดลงกว่าในอดีต ขณะที่การหมุนเวียนเปลี่ยนมือหลายรอบนั้นแสดงให้เห็นว่ามีแรงเก็งกำไรเข้ามามากเกินไป ดังนั้นเมื่อราคาทองขยับไปสูงสุดก็จะปรับตัวลงแรงนะครับ นักลงทุนที่คิดจะลงทุนก็ต้องระมัดระวังด้วย สำหรับราคาทองคำในประเทศจะปรับสูงขึ้นถึงระดับใดนั้นยังไม่สามารถประเมินได้ ก็ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทด้วยครับ